86คูณ7เซต
602
82คูณ2เซต
164
78คูณ7เซต
546
26คูณ8เซต
208
47คูณ4เซต
188
สวัสดีครับผู้ปกครองทุกคนครับ ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมครูตุ้มนะครับจากสถาบันจินตคณิตสุรินทร์ ที่นี่เรา สอนเด็กๆนะครับด้วยประสบการณ์นอกห้องเรียน ที่เรียกว่า จินตคณิต ที่นี่เราสอนเด็ก ให้มีกระบวนการคิดนะครับ ฝึกสมาธิให้สมองพัฒนา ส่วนการคิดเลขเร็วที่ผู้ปกครองเห็นนะครับเป็นผลพลอยได้ จากการเรียนที่นี่นะครับ ผมใช้ ลูกคิดเป็นอุปกรณ์ในการสอนเด็กๆผมใช้ตัวเลขเป็นสื่อนะครับในการฝึกสมาธิให้กับเด็กๆสมาธิสำคัญยังไงครับ ถ้าเด็กๆมีสมาธิดี นะครับเด็กๆจะสามารถ เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะชีวิต นะครับการเรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆนะครับ แม้กระทั่งการวาดภาพ การเล่นกีฬา การร้องเพลง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องใช้สมาธิ คนที่มีสมาธิดีนะครับจะมีพัฒนาการที่ดี เมื่อเด็กๆมีสมาธิที่ดีนะครับ เขาจะสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดี เรียนรู้ได้ดี เพราะฉะนั้นสมาธินี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรามีแผนการสอนที่ดี ที่เหมาะสำหรับเด็กทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเด็กๆล้วนแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่เราสอนเด็กๆนะครับให้เข้าใจในกระบวนการคิด บนพื้นฐานของความแตกต่างที่เขามี นะครับที่นี่เรียนปนเล่นที่นี่ไม่ทำให้การเรียนรู้เป็นวิชาการ เด็กทุกคนถ้าพูดเรื่องคณิตศาสตร์เด็กทุกคนพูดเรื่องตัวเลขจะไม่ค่อยชอบหรอกครับ แต่เรามีหน้าที่ ทำให้เด็กๆนะครับมีความสนใจที่อยากจะเรียน ทำให้เขาเรียนรู้ได้ดี นะครับ ทำให้เขาสามารถ ที่จะพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวัน เด็กแต่ละคนแตกต่างกัน เพราะ พื้นฐานของแต่ละคน สิ่งแวดล้อมที่เด็กๆอยู่ สิ่งที่ติดตัวมาทุกคนแตกต่างกันนะครับแต่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ ขอให้ผู้ปกครองนะครับจินตคณิตเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผู้ปกครอง นะครับจะสามารถ ใช้ เป็นเครื่องมือนะครับเป็นแนวทางที่จะพัฒนา ลูกๆของเราได้นะครับถ้าสนใจก็ แอดไลน์มานะครับ @nadakid นะครับหรือ โทรตามเบอร์ติดต่อในคลิปได้เลยครับขอบคุณครับ